มาจริงจ่ายจริงตามนัดร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะสำหรับโค้งสุดท้าย ในการจ่ายเงินพี่น้องประชาชนใน 2 กลุ่มนี้โอนจริงจ่ายจริงทั่วประเทศนะคะ เป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เริ่มตั้งแต่ 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนใน 2 กลุ่มนี้และที่สำคัญค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนธันวาคม 2568 ไปพร้อมๆกัน ของขวัญส่งท้ายปีจากทางรัฐบาลมีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ในส่วนของผู้ประกันตนที่มีการจ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรคราวละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 3 คนนะคะคราวละไม่เกิน 3,000 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนั่นเองค่ะ วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับเดือนธันวาคม และอัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด รวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกๆ กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์เป็นของขวัญส่งท้ายปี จากทางรัฐบาลที่มอบให้พี่น้องประชาชนในการใช้จ่ายนะคะคุณผู้ชม เริ่มกันที่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 กันเลยค่ะ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ในส่วนของการใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ แล้วก็ในส่วนของวงเงินค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ และมีการเติมเงินให้อีกค่ะ 850 บาทสำหรับเงินพิเศษ ให้ใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ 1,150 บาท ในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนการใช้จ่ายไม่สามารถกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสด แล้วก็ไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ ต้องใช้จ่ายให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนะคะ และก็ยังมีข่าวดีในส่วนของการเตรียมที่จะอนุมัติให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้ และเตรียมเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็จะสรุปให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ ส่วนจะได้รับสิทธิในการเติมเงินเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามนะคะ ยินดีด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทใครได้รับแล้วก็จะไม่ได้รับอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังคงไม่ได้รับค่ะ ก็จะมีรอบการโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 3 ธันวาคม 2568 นี้ร่วมแสดงความยินดีด้